สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888
ไบโซวอนชนิดเม็ดละลายน้ำตัวยาบรอมเฮกซีน
สีซุปเปอร์ชิลจาก TOA PT เติมพลังสัมมาชีพ เบตาดีน ครอบคลุมการฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา ด้วยตัวยาโพวิโดนไอโอดีน
วันนี้นะครับมีข้อเสนอของภาคเอกชนในนามของหอการค้าไทยนะครับที่ออกแถลงการให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาหาทางออกร่วมกันนะครับก่อนที่จะใช้วิธีการแนวทางในการยุบสภาต่อไปครับ ประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคุณอิสระว่องกุศลกิจนะครับบอกว่าหอการค้าไทยและก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้หารือร่วมกันนะครับก่อนที่จะมีการออกแถลงการร่วมกันนะครับ โดยแถลงการที่ว่านี้นะครับก็บอกว่าทางหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยพร้อมเป็นแกนนำนะครับในการหาทางออกให้กับประเทศเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจาร่วมกันโดยไม่มีข้อเสนอเงื่อนไขตั้งธงไว้ก่อนนะครับก็เลยเสนอตัวกลางนะครับเป็นเวทีเจรจาร่วมกันกับทุกฝ่าย ขณะที่ข้อที่2นะบอกว่าทางหอการค้าไทยนะครับไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาของชาติโดยเห็นนะครับว่าการใช้กลยุทธ์การเมืองโดยการตั้งเงื่อนไขที่นำไปสู่ความเสี่ยงต่อการใช้ความรุนแรงอาจจะทำให้ประชาชนได้รับความเสียหายเสียเลือดเนื้อแล้วก็ถูกจดจำไว้ในประวัติศาสตร์นะครับข้อที่3นะครับบอกว่า ทางหอการค้าไทยนะครับเห็นว่าการยุบสภาเป็นหนทางที่นำไปสู่ความสันติแต่ก่อนที่จะมีการยุบสภานะครับอยากให้ทุกฝ่ายมาเปิดเวทีเจรจาร่วมกันเพื่อหาข้อยุติก่อนยุบสภานะครับโดยมีผู้แทนที่เป็นที่ยอมรับจากทุกฝ่ายมาเป็นคนกลางในการเจรจาและนะครับไม่ควรมีเงื่อนไขก่อนการเจรจา รวมไปถึงมองนะครับว่าข้อเสนอการตั้งสภาประชาชนจากฝ่ายต่อต้านระบอบทักษิณ ดูแล้วเป็นไปได้ยากนะครับก็อยากให้ทุกฝ่ายมาเจรจาร่วมกันเพื่อหาทางออกนะครับขณะที่ข้อที่4บอกว่า ทางหอการค้าไทย ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับก็ขอยืนหยัดในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันและก็มองนะครับว่าความขัดแย้งจะนำไปสู่ทางตันก็ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงขึ้นอีกนะครับ ขณะที่หน่วยงานอย่างกระทรวงคมนาคมนะครับวันนี้ทางรัฐมนตรีคมนาคมก็ได้สั่งหน่วยงานในสังกัดนะครับเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับพร้อมทั้งนะครับได้เตรียมแผนสำรองไว้ถ้าหากว่าพนักงานหยุดงานเป็นจำนวนมากครับ รัฐมนตรีคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์การชุมนุมนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ 1 ธันวาคมโดยแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือในส่วนของพนักงานให้ฝ่ายบริหารทำความเข้าใจนะครับว่าการแสดงออกทางการเมืองโดยการเข้าร่วมการชุมนุมเป็นสิทธิส่วนบุคคลสามารถดำเนินการได้นะครับแต่ต้องไม่กระทบการให้บริการของประชาชนขณะเดียวกันฝ่ายบริหารต้องจัดเตรียมมาตรการสำรองนะครับถ้าหากว่าพนักงานหยุดงานเกินกว่าจำนวนที่คาดการไว้ ขณะที่ส่วนที่2นะครับบอกว่าในส่วนที่ เหตุการณ์นะครับเกิดจากฝ่ายอื่นๆให้หน่วยงานที่มีความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าอากาศยานไทยการรถไฟแห่งประเทศไทย การรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.นะครับเตรียมความพร้อมมาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับแล้วก็เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อดูแลความปลอดภัยทั้งในส่วนของสนามบินสถานีรถไฟสถานีรถไฟฟ้าและก็สถานีขนส่งนะครับโดยจะต้องทำงานประสานกับหน่วยงานความมั่นคงด้วยนะครับ ขณะที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับตอนนี้ทางผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคุณรวิวรรณนะครับเนตรกเวสนะนะครับบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาทางทอท.ได้ขอกำลังเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ2กองร้อยนะครับเพื่อมาดูแลรักษาความปลอดภัยที่สนามบินโดยรอบ ขณะเดียวกันได้ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1จัดทำแผนรองรับกรณีที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับที่สนามบินดอนเมืองนะครับที่ทางผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองเรืออากาศโท จตุรงคพงศ์สดมณีนะครับก็บอกว่าได้ประสานงานไปยังหน่วยงานความมั่นคงและตำรวจนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่กรณีถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมปิดล้อมสนามบินนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีการประสานกับกองทัพอากาศเพื่อขอเปิดทางเข้าออกนะครับถ้าหากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมปิดล้อมสนามบินด้านถนนวิภาวดีรังสิตด้วยนะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะให้ ประชาชนสามารถ เข้าออกนะครับสนามบินได้และก็ไม่เกิดผลกระทบนะครับ มาดูเรื่องของความพร้อมของค่ายมือถือกันบ้างนะครับค่ายมือถือต่างๆก็ได้เตรียมความพร้อมนะฮะโดยเฉพาะวันหยุดที่อาจจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเพิ่มมากขึ้นนะครับบางค่ายนี่บอกว่าได้มีการเพิ่มขีดความแรงของสัญญาณในระดับสูงสุดแล้วด้วยนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสส่วนงานประชาสัมพันธ์ AIS นะครับคุณวิไลเคียงประดู่เนี่ยบอกว่า หากสถานการณ์การเมืองยกระดับความรุนแรงนะครับ ทาง AIS เองก็เตรียมแผนสำรองไว้ แยกออกเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกดูแลความปลอดภัยของพนักงานนะครับส่วนที่2ก็คือดูแลลูกค้า AIS ให้ใช้งานโครงข่ายได้ตามเดิม โดยในส่วนของ ที่บอกว่าจะให้ใช้งานโครงข่ายได้ตามเดิมนะครับตอนนี้ AIS บอกว่าต้องคอยมอนิเตอร์การใช้งานความหนาแน่นของโครงข่ายอยู่ตลอดเวลาในพื้นที่การชุมนุมนะครับ โดยจะประสานฝ่ายวิศวกรให้เร่งตรวจสอบสถานที่หรือว่าบริเวณใกล้เคียงให้รองรับการใช้งานได้นะครับโดยล่าสุดได้มีการเพิ่มสัญญาณในพื้นที่การชุมนุมโดย AIS เองได้นำรถโมบายนะครับเข้าไปในพื้นที่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการเดินเท้าเข้าไปติดตั้งสัญญาณที่ว่านี้นะครับแล้วก็ได้เพิ่มความแรงของสัญญาณการใช้งานแรงที่สุดแล้วนะครับขณะที่ DTAC เองนะครับทางผู้อำนวยการอาวุโสสายงานปฏิบัติการโครงข่ายนะครับคุณปัญญาเวชบรรยงรัตน์นะครับบอกว่าช่วงความไม่สงบทางการเมือง DTAC ได้มอนิเตอร์การใช้งานโครงข่ายอย่างใกล้ชิดแล้วก็จัดการเพิ่มขีดความสามารถของโครงข่ายในพื้นที่ที่ใช้งานหนาแน่นด้วยนะครับ รวมไปถึงได้จัดทีม เฝ้าดูการใช้งานในพื้นที่ตลอดเวลาเพื่อรองรับกรณีฉุกเฉินด้วย ซึ่ง DTAC บอกว่าจะทำสุดความสามารถให้โครงข่ายใช้งานได้อย่างต่อเนื่องไม่สะดุดนะครับก็ขอให้ประชาชนที่เป็นลูกค้าของ DTAC วางใจนะครับว่าระบบจะใช้งานได้ในทุกพื้นที่ครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
ที่ประชุมกบง.เห็นชอบให้ปรับลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับดีเซลลง 50 สตางค์ต่อลิตรเนื่องจากสถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นจากเดิมจัด ธนาคารพาณิชย์เริ่มทยอยปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามแนวโน้มการชะลอตัวทางเศรษฐกิจโดยธนาคารกรุงเทพปรับลดดอกเบี้ยทั้งเงินกู้และเงินฝากลง 0.125 ถึง 0.250% โดยเน้นกลุ่มลูกค้ารายย่อยเช่นเดียวกับธนาคารกสิกรไทยปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝากลง 0.10 ถึง 0.25% ส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำยังไม่เปลี่ยนแปลงขณะที่ธนาคารออมสินยังรีรอปรับลดดอกเบี้ยประเมินทิศทางดอกเบี้ยของทุกสถาบันการเงินโดยสภาพการแข่งขันถือเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการตัดสินใจ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเผยภาวะเศรษฐกิจการเกษตรในปีหน้าคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วง 3-4% ส่วนปัจจัยเสี่ยงที่จะส่งผลกระทบในเชิงลบเช่นภาวะเศรษฐกิจโลกอัตราแลกเปลี่ยนราคาน้ำมันภัยธรรมชาติและโรคระบาดต่างๆที่จะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไป กระทรวงพาณิชย์จัดงานมหกรรมแสดงสินค้าเทศกาลต้อนรับปีใหม่ 2557 ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้แก่ตลาดสินค้าของขวัญของแต่งบ้านคาดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 300-500 ล้านบาทสำหรับประเด็นปัญหาทางการเมืองมั่นใจว่าจะไม่กระทบต่อการจัดงานเชื่อสถานการณ์น่าจะสงบได้โดยเร็วไม่ถึงขั้นรุนแรง ค่ายผู้ผลิตรถยนต์เผยตลาดรถปี 57 หดตัวต่อเนื่องคาดติดลบ 10% จากยอดที่คาดการปีนี้ 1,300,000 คันพร้อมเตรียมปรับแผนผลิตเชื่อแผนกระตุ้นการขายจะลดความรุนแรงลงช่วงครึ่งปีหลังเพราะต้องใช้ทุนสูงไม่สามารถใช้ในระยะยาวได้
ท่ามกลางความคุกรุ่นทางด้านการเมืองนะครับจริงๆแล้วก็มีงานใหญ่งานหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นที่เมืองทองธานีในเวลานี้นะครับสำหรับงานมหกรรมยานยนต์หรือว่า Motor Expo นะครับเพราะฉะนั้นจะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยแล้วว่ากำลังซื้อในช่วงปลายปีสำหรับการซื้อรถยนต์เป็นยังไงบ้างรู้ไปถึงค่ายรถต่างๆที่นำมาแสดงในงานนี้นะครับมีการเสนอเงื่อนไขโปรโมชั่นยังไงไปตรวจสอบรายงานได้จากคุณปรัชญาอรเอกครับ
นโยบายรถยนต์คันแรก พืชผลเกษตรตกต่ำกำลังซื้อผู้บริโภคลด ถึงสารพัดปัญหาม็อบรุมเร้ากำลังส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้บริโภคว่า น่าจะเป็นเวลาที่ดีในการออมเงิน มากกว่าจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งส่งผลให้ยอดขายรถยนต์ภายในประเทศปีนี้ ตกลงฮวบฮาบจนน่าใจหาย เข้าสู่ช่วงสุดท้ายปลายปี 2556 ท่ามกลางอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ปีนี้มีการแข่งขันกันสูงมาก มาจับตาดูครับว่าโค้งสุดท้ายในงาน Motor Expo ปีนี้เหล่าบรรดาค่ายรถยนต์จะควักโปรโมชั่นออกมามากน้อยขนาดไหน เพื่อที่จะดึงดูดกำลังซื้อของผู้บริโภคครับ พอผ้าคลุมปิดรถเปิดออกในงาน Motor Expo 2013 เหล่าบรรดาค่ายรถต่างยิงโปรโมชั่นกันสะบั้นหันแหลก โดยเฉพาะในกลุ่มรถอีโคคาร์ที่มีการแข่งขันกันสูง เริ่มต้นกันที่ Honda ครับ มอบข้อเสนอสำหรับลูกค้าที่ซื้อ Honda Brio Amaze ในช่วงนี้ ผ่อนน้อยหรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ Honda Step Wagon Spada รุ่นพิเศษ หรือลุ้นรับสร้อยคอทองคำฝังเพชรมูลค่า 50,000 บาท 100 รางวัล นิสสันยังคงใช้เงื่อนไขพิเศษทางการเงินโดยดอกเบี้ยต่ำ และมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ทั้งนิสสันเทียนาและนิสสันจุกรวมทั้งรถรุ่นพิเศษนำมาเสนอลูกค้า ในขณะเดียวกันผู้จองรถในงานลุ้นรับรถเทียนาและจุกรวมถึงชิง iPhone 5S อีก 50 เครื่อง ซูบารุมาพร้อมกับโปรโมชั่นแบบไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นผ่อนดอกเบี้ยต่ำ หรือบัตรน้ำมันมูลค่าหลายหมื่น ไปจนถึงส่วนลดเงินสด เซลล์จัดมารอ offer รอผู้ซื้อตัดสินใจครับ มิตซูบิชิดอกเบี้ย 0% ผ่อนนาน หรือนำรถเก่ามาแลกรถใหม่ รับเงินเพิ่มสูงสุด 60,000 บาทในหลายรุ่น และพบกับโปรโมชั่น ออกรถวันนี้จ่ายอีกทีปีหน้า นอกจากนี้ทุกรุ่นจะได้รับประกันภัยชั้นหนึ่ง และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ฟรี 1 ปี ซึ่งล่าสุดทางมิตซูบิชิได้ประกาศเสริมโปรโมชั่นเพิ่มความแข็งแกร่ง แจกทองวันละ 5 บาท ยาว 10 วันสำหรับผู้จองรถในงานหวังดันยอดขายปลายปี ส่วนโปรโมชั่นที่แรงที่สุดก็น่าจะเป็นโตโยต้าแจกทุกวัน 50 วัน 50 คัน รวมมูลค่ากว่า 43 ล้านบาท เมื่อซื้อรถยนต์โตโยต้ารุ่นใด ก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของรถยนต์โตโยต้าเพิ่มอีกหนึ่งคัน ไม่ว่า Camry Avanza Vios Vigo Yaris Fortuner หรือ Prius พร้อมโปรผ่อนเบา และเอารถเก่าแลกส่วนลดรถใหม่ โปรโมชั่นที่ร้อนแรงเหล่านี้ ผู้สนใจก็สามารถไปดูของจริงได้ที่ Motor Expo Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 ธันวาคมครับ ขณะนี้นับเป็นโอกาสดีของผู้บริโภคที่กำลังจะถอยรถใหม่ แต่ในขณะเดียวกันตลาดรถมือสองก็กำลังราคาตก ดังนั้นใครที่กำลังจะขายรถในช่วงนี้ ก็คงปวดหัวจากราคารถที่ตกต่ำไม่น้อยเช่นกัน ปรัชญาอรเอกเนชั่นทีวีรายงาน
ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่ากำลังซื้อจะมีหรือเปล่านะครับอารมณ์ของคนในช่วงนี้เนี่ยอาจจะติดตามการเมืองเป็นพิเศษ จะมีกระจิกกระจายในการที่จะไปช็อปรถยนต์หรือเปล่านะฮะ